สวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกับเรื่องเทพยุทธเหนือเทวะกันเลยนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยพอดีว่าวันนี้ข้ามีเรื่องจะถามพวกเจ้าสักหน่อย ไม่ทราบว่านายน้อย ชื่อเหยียนจะถามอะไรพวกข้างั้นเหรอ ใครคือนายหญิงของพวกเจ้า ประมุขแห่งสำนักปิงชวน นางมีนามว่าอะไร นางแซ่วิน ชื่อนีฉาง อวินนีฉางเหรอ นายหญิงของพวกเจ้าเคยกลับชาติมาเกิดครั้งหนึ่งเมื่อ ตอนที่นางสร้างสำนักปิงซวน เจ้ารู้ไหมว่านางเป็นคนในชาติที่แล้ว ข้าเองก็ไม่ทราบ เจ้าไม่รู้เหรอ ข้าไม่รู้จริงๆ สองคนนี้จริงๆแล้วพวกเขาไม่ใช่ แม้แต่มนุษย์ ไม่มีจิตวิญญาณร่างกายไร้เลือดไร้เนื้อแต่พวกเขามีรูปร่างจากโลหิตแห่ง ไท่หยิน บางทีเขาอาจจะไม่รู้จริงๆแล้วอวินนีฉางสร้างพวกเจ้าขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ใด สังเกตการ สังเกตการอะไร สำนักปิงซวน สังเกต เหตุและผลของการเปลี่ยนแปลงของสำนักปิงซวนสินะ ข้าเองก็ไม่ทราบ อวินนีฉางสร้างเว่ยฉิงขึ้นมาแล้วปล่อยให้เขาสังเกตการสำนักปิงซวนบางทีนางอาจจะต้องการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเหตุและผลก็เป็นได้ แล้วสามพันปีมานี้ เจ้าพบเจออะไรมาบ้าง ข้าไม่รู้ เมื่อห้าร้อยปีก่อนเกิดอุบัติเหตุเอ้ยเกิดอุบัติภัยขึ้น อุบัติภัยครั้งนั้นทำให้ข้าหลับไหลไปสี่ร้อยปี หลังจากนั้นข้าก็ตื่น พอข้าตื่นขึ้นมาความทรงจำมากมายของข้าได้หายไป ห้าร้อยปีก่อนและปีนี้ปีอะไร ราชวงศ์เซียนเฉาปีที่เก้าราวๆเดือนสิบ เก้าปีที่ผ่านมาในตอนนั้นข้าเพิ่ง อายุได้ยี่สิบปีและถูกขับออกจากสำนักหยุนเซี่ยนอกจากเรื่องนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรสำคัญแล้ว หากข้าต้องการรู้เรื่องที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าข้าคงต้องรอจนกว่าอวินนีฉางจะฟื้นขึ้นมาล่ะนะ ตอนนี้ประมุขวิญญาณทั้งเจ็ดของนาย ตอนนี้มุกวิญญาณทั้งเจ็ดของนาย หญิงของพวกเจ้าได้ปรากฏขึ้นมาแล้ว นางน่าจะใกล้ฟื้นคืนชีพแล้วสินะ นายหญิงของพวกเรา เมื่อใดที่มุกวิญญาณทั้งเจ็ดรวมตัวกันเมื่อนั้นจะถึงวันที่นางฟื้นคืน หลังจากนั้นก็ไม่กี่วัน สำนักปิงซวนจะจัดการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ เอาละเดี๋ยวข้าคงต้องขอตัวก่อนละนะ วันนี้ข้าไม่มีอะไรจะถามพวกเจ้าละ ที่ข้าถามคำถามแบบนั้นกับพวกเจ้าข้ามิได้มีเจตนาใดๆหรอกนะ และข้าก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีกับนายหญิงของพวกเจ้าด้วย เพราะงั้นไม่ต้องกังวลไปหรอก เอ่อ ท่านหมายความว่า ข้าไม่ได้เป็นศัตรูของนายหญิงของพวกเจ้า มิหนำซ้ำบางทีข้าอาจจะช่วยนางด้วยซ้ำเมื่อเวลานั้นมาถึง ทท่านต้องการจะช่วยนายหญิงงั้นเหรอ เขาเนี่ยนะจะช่วยเหลือนายหญิง นี่สมองเขาผิดเพี้ยนไปแล้วหรือไงกัน เอ๊ะ คะเขาไปแล้ว ฟู โล่งไป ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แล้วทำไมเจ้าพูดทุกอย่างเลยล่ะ ก็เขาถาม แล้วถ้าเขาไม่ถามล่ะ ถ้าไม่เหรอ ก่อนเขาจะไปเขาพูดว่าไงนะ เขาต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ ไม่รู้จักนายหญิงแต่กลับดูเหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับนายหญิงเนี่ยนะ ซ้ำยังบอกว่าจะช่วยนายหญิงอีก แล้วเขาจะช่วยเหลือนายหญิงทำไมกัน คงเป็นชะตากรรมหรอมั้ง ชะตากรรมเหรอ เจ้าจะบอกว่าเขากับนายหญิงมีชะตากรรมร่วมกันงั้นเหรอ ห้าร้อยปีก่อน ห้วงแห่งจิตสำนึกของพวกเราเปลี่ยนไปทั้งหมด เจ้าเคยสังเกตหรือไม่ว่านายหญิงอาจจะฟื้นขึ้นมา แล้วตั้งแต่เมื่อตอนนั้น แงะแงะ เจ้าไม่รู้เหรอ เว่ยฉิง บอกข้ามาตามตรง เจ้ารู้อะไรบางอย่างใช่ไหม หืม เจ้าต้องรู้อะไรบางอย่างแน่ไม่อย่างนั้น ตอนที่พวกเราฟื้นขึ้นมา เจ้าคงไม่ให้ความสนใจต่อสำนักหยุนเซี่ยมากเพียงนั้น สำนักหยุนเซี่ยเกี่ยวข้องยังไงกับนายหญิง เจ้ารู้อะไรบอกข้ามา ที่ข้าให้ความสนใจต่อสำนักหยุนเซี่ยนั้น เพียงเพราะว่าสำนักปิงซวนที่นายหญิงก่อตั้งมีความเกี่ยวข้องกับสำนักหยุนเซี่ย ข้าเพียงแค่อยากรู้ว่าระหว่างนายหญิงกับบรรพบุรุษของสำนักหยุนเซี่ยมีความเกี่ยวข้องอันใด เพียงแค่นั้นแหละ เจ้าตรวจสอบเรื่องนี้ มาก็นานมากแล้ว เจ้ายังไม่พบอะไรเลยเหรอ ข้าจำคำพูดของเจ้าได้ เจ้าบอกว่าสาเหตุที่นายหญิงยอมเสี่ยงที่จะถูกทำลายเพื่อปลุกสายเลือดของนาง ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษของสำนักหยุนเซี่ยแน่ เจ้ายังบอกอีกว่า ห้วงแห่งจิตสำนึกของพวกเราเปลี่ยนไปเมื่อห้าร้อยปีก่อน ต้องเป็นเพราะว่านายหญิงเคยฟื้นคืนชีพมาแล้วครั้งหนึ่ง เจ้ายังบอกอีกว่า ในตอนนั้นช่วงเวลาที่ห้วงแห่งจิตสำนึกของพวกเราเปลี่ยนไปนั้น ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆขึ้นเลย กับสำนักปิงซวนในปีนั้นเลยแต่ว่า กลับมีสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสำนักหยุนเซี่ย หนึ่งในนั้นเกิดขึ้นกับราชันชื่อเสี่ยว เขาถูกขับไล่ออกจากสำนักหยุนเซี่ยในปีนั้น ข้ายังถามเจ้าอยู่เลยว่า ราชันชื่อเสี่ยวมีความเกี่ยวข้องอะไรกับนายหญิงหรือเปล่า และเจ้าก็บอกว่าเจ้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากนั้นข้าก็ได้ตรวจสอบดูจึงได้รู้ว่าสาเหตุที่การบ่มเพาะของราชันจือเสี่ยว ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเป็นเพราะว่าเขาได้สัมผัสกับดวงจิตเพลิงสุริยัน หรือให้พูดอีกอย่างก็คือ ราชันฉือเสี่ยวมีแนวโน้มอย่างมากที่จะมีความเกี่ยวข้องกับนายหญิง สิ่งที่กู่จิงเฟิงพูดก่อนที่เขาจะไปก็ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก เขายังพูดถึงเรื่องชะตากรรมอีกด้วย กู่ชิงเฟิง <laughs> ราชันฉือเสี่ยวเองก็ มีแซ่กู่อีกด้วย กู่เทียนหลาง กู่ชิงเฟิง นี่มัน หรือว่า กู่ชิงเฟิงคือราชันฉือเสี่ยว กู่เทียนหลาง ข้าเองก็สงสัยเหมือนกัน แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะมีความเกี่ยวข้องกับสำนัก สวรรค์ชาติ ด้วยสิ นี่สิ เฮ้อ เขามีความเป็นมายังไง ข้าก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดี หากกู่จิงเฟิงไม่ได้ไม่ใช่ราชันฉือเสี่ยว แล้วเขาเกี่ยวข้องยังไงกับนายหญิงของพวกเราล่ะ เจ้าบอกว่าเมื่อห้าร้อยปีก่อนที่ห้วงแห่งจิตสำนึกของพวกเราเปลี่ยนไป ตอนนั้นมีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นในสำนักหยุนเซี่ย หนึ่งในนั้นคือราชันฉือเสี่ยวได้สัมผัสกับดวงจิตเพลิงสุริยันแล้วก็เหตุการณ์อีกเหตุการณ์ล่ะ เจ้าไม่รู้จริงๆเหรอว่าเจ้าไม่อยากพูดกันแน่ ข้าไม่รู้ เกี่ยวกับนายหญิงข้าไม่โกหกแน่นอน หากข้าบอกว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้ บางสิ่งบางอย่างหากรู้มากไป ก็หาใช่เรื่องดีไม่ ไม่ว่าจะกลับ ไม่ว่าจะกับข้าหรือกับตัวเจ้าเองก็ด้วย สำนักหยุนเซี่ยณลานย่าหลิงหยิน เจ้าหนูกู เจ้านี่มัน ยากเกินจะเปลี่ยนจริงๆ ช่วงชีวิตก่อนของเจ้า เจ้าไปได้ทุกที่ที่เจ้าต้องการ สังหารใครก็ได้ตาม สังหารใครก็ตามที่ขวางทางเจ้า ผ่านมานานหลายปีขนาดนี้ เจ้ายังมีคุณธรรมอยู่ในตัวเจ้าอยู่ไหม จะบอกว่าเจ้าหายไปเพียงไม่กี่วันเท่านั้น และตอนนี้สองสำนักใหญ่เกือบจะล่มสลายเพราะเจ้า ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ทำไมเจ้า ทำตัวผลุบผลุบโผล่โผล่ เลื่อยเลย เจ้ากลายเป็นผีสางเทวดาไปแล้วหรือไง หัวเต๋อตาแก่อย่างเจ้าคิดถึงข้ามากขนาดนั้นเชียวหรือ เออ เจ้าโนโก เจ้ากลับมาตั้งแต่เมื่อไร เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า เจ้าคิดว่าจะมีใครทำอะไรข้าได้หรือ ข้าได้ยินวีรกรรมของเจ้าละ ทำไมเจ้าถึงทำให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้ขนาดนี้ ทำไมเจ้าไม่รู้จักสำรวมตัวเองเสียบ้าง เจ้ารู้ไหมว่า นี่ข้ากำลังพูดกับเจ้าอยู่นะ เจ้าฟังไหมเนี่ย ไอ้หนูโก ได้ยินที่ข้าพูดบ้างไหม เออ เจ้าหนูโก แฮ่แฮ่แฮ่ ตาแก่คร่ำครึ เจ้าต้องการอะไรก็พูดมาเลย ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเจอเมล็ดจันทราในถ้ำ พอดีว่าข้าสนใจเจ้าสิ่งนั้นมาก ดูสารรูปของเจ้าสิ ฟิง นะนะนายท่านกู ระระวังหน่อยสิขอรับ นี่นะเหรอเมล็ดจันทรา ทำไมมันดูธรรมดาธรรมดาจัง ดูไม่มีอะไรพิเศษเหมือนผลึกน้ำแข็งสีฟ้าเลย เพราะมันถูกผนึกเอาไว้อยู่ ถูกผนึกเอาไว้ เจ้าเป็นคนผนึกมันงั้นเหรอ บรรพบุรุษแห่งสำนักปิงสวนเป็นคนผนึกมันเอาไว้ ว่าไงนะ บรรพบุรุษแห่งสำนักปิงสวน เจ้าจะบอกว่าถ้ำทั้งเจ็ดแห่งบนโลกมีความเกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษแห่งสำนักปิงสวนงั้นเหรอ แล้วนางผนึกอะไรเอาไว้ข้างในนั้นเหรอ ว่ายังไงนะ จิตวิญญาณของนาง เจ้าหมายความว่าไง เจ้าจะบอกว่าบรรพบุรุษแห่งสำนักปิงสวนผนึกจิตวิญญาณของนางเอาไว้ในเมล็ดจันทรางั้นหรือ มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ นี่เจ้าเห็นข้าเป็นเด็กอมมือหรือไงกัน ตาแก่โง่เง่าคร่ำครึเอ๋ย มานี่มา ข้าจะสาธยายให้เจ้าฟังเอง คือเรื่องมันมา มันเป็นมาอย่างนี้ มกรากุมภามีนาเมนาเมษา มิถุนากรกฎาเฮียอะไรฟะ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ที่เจ้าพูดทั้งหมดเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ เจ้าอยากรู้ข้าก็สาธยายไปหมดแล้ว ส่วนจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่เจ้าเถอะ แสดงว่าบรรพบุรุษแห่งสำนักปิงซวนก็มีชะตากรรมเชื่อมโยงกับเจ้างั้นสิ นั่นเป็นเพียงการคาดเดาของข้าเท่านั้น ซึ่งมันก็ยังไม่มีอะไรยืนยันแน่นอนได้ เจ้าโนโก เจ้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันมีความเป็นมายังไง แต่เท่าที่ฟังดู ข้าว่ามันค่อนข้างแปลกอยู่นะ บรรพบุรุษแห่งสำนักปิงซวนตายไปกว่า สองพัน ปีแล้ว เจ้าเพิ่งจะอายุเท่าไรเอง แล้วเจ้ากับนางจะมีชะตากรรมเชื่อมโยงกันได้ยังไงกัน ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ในระหว่างนี้ข้ายังไม่สามารถอธิบายเรื่องพวกนี้กับเจ้าได้หรอก ไว้มีเวลาข้าจะบอกเจ้าเอง เจ้ารู้เกี่ยวกับบรรพบุรุษของสำนักปิงซวนมากแค่ไหน ข้ารู้มากแค่ไหนน่ะเหรอ ข้าเองก็ไม่รู้มากนัก รู้เพียงว่านางเป็นประมุขคนแรกของสำนักปิงซวน เป็นคนที่ลึกลับ และมีก็ทรงพลังมากด้วย นางเป็นผู้หญิงแปลกๆที่มีชื่อเสียงมาก ในช่วงเวลานั้นรู้จักกันในนามหญิงนายหญิงปิงซวน ลึกลับและทรงพลังมากด้วยงั้นเหรอ ข้าได้ยินมาว่าเพียงแค่นางโบกมือ ภูมิอากาศโดยรอบก็พลันเปลี่ยนไป หิมะตกในเดือนลิ่ว แข็งตัวทอดยาวนับหมื่นลี้ ข้าได้ยินมาว่าหิมะตกหนักเป็นเวลาหลายปี ดินแดนโดยรอบต้องถูกแช่แข็งเป็นหลายปีด้วย อืม ต่อต่อต่อ ไม่มีใครรู้ว่าบรรพบุรุษแห่งสำนักปิงซวนผู้นี้เป็นใคร ไม่มีใครเคยเห็นนางมาก่อน ตัวตนของนางไม่มีใครรู้ พื้นหลังของนางเป็นไปได้เป็นไปยังไงก็ไม่มีใครทราบเช่นกัน หลายคนสงสัยว่านางได้รับสมบัติอะไรดังนั้น เมื่อตอนนั้นเหล่าปรมาจารย์จากดินแดนโดยรอบ หลายคนจึงเข้ามาเพื่อหวังฉกฉวยสมบัตินั้น ผลคือพวกเขาไม่รอดสักคน แทบทุกคนที่ไปยังสำนักปิงซวนเพื่อแย่งชิงสมบัตินั้น ถูกแช่แข็งในรูปสลักน้ำแข็ง มันเป็นรูปสลักน้ำแข็งจริงๆ ข้าได้ยินมาว่าเลือดและเนื้อของพวกเขาจะถูกทำร้ายหลังจากกลายเป็นรูปสลักน้ำแข็ง จะว่าไปข้าเองก็เติบโตอยู่ที่นี่เหมือนกัน ทำไมถึงไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยล่ะ เรื่องเช่นนี้มีเพียงคนรุ่นเก่าแก่เท่านั้นที่รู้ เนื่องจากสำนักส่วนใหญ่ในพื้นที่โดยรอบต่างก็มีส่วนร่วมในการฉกชิงสมบัติ จึงเป็นเรื่องน่าละอายเกินกว่าที่จะพูดออกไปได้ สำนักจึงปิดเรื่องพวกนี้เอาไว้ อย่าว่าแต่เจ้าเลยที่ไม่รู้ หากว่าข้าไม่ได้เอาชนะตาแก่ห่วงตาแก่หวงได้ข้าเองก็คงไม่รู้เหมือนกัน ต่อมาบรรพบุรุษแห่งสำนักปิงซวนได้ละทิ้งดวงจิตแห่งปิงซวนและหลังจากปลดปล่อยจากตำแหน่งประมุขสำนักแล้วนางก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ทันทีที่เรื่องนี้แพร่กระจายออกมาเราปรมาจารย์จากสำนัก หลายสำนักโดยรอบต่างก็มาที่สำนักปิงซวนเพื่อหวังฉกฉวยเอาดวงจิตแห่งปิงซวนนั่น แต่ทว่าปรมาจารย์บรรพบุรุษจะหายตัวไปแล้วแต่ประมุขคนใหม่ของสำนักก็ทรงพลังมากเช่นกันหลังจากที่เขาหลอมรวมเข้ากับดวงจิตแห่งปิงซวนแล้วก็จัดการกับกลุ่มคนพวกนั้นได้อย่างไม่ยากเย็น ข้าได้ยินมาว่าเมื่อถึงคราวประมุขรุ่นที่สามดวงจิตแห่งปิงซวนได้เคยถูกชิงไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่เช้าวันรุ่งขึ้นคนที่ฉกชิงเอาดวงจิตแห่งปิงซวนนั้นไปก็กลายเป็นรูปสลักน้ำแข็งไปเสียแล้ว ตั้งแต่นั้นมาทุกคนก็ต่างรู้ดีว่าสำนักปิงซวนนั้นลึกลับและแปลกประหลาดมากทำให้ ไม่มีใครกล้าคิดจะฉกชิงดวงเอาดวงจิตแห่งปิงซวนนั้นอีกเลยหลังจากนั้นสำนักปิงซวนก็เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นทุกปีและกลายมาเป็นสำนักแห่งแรกในพื้นที่โดยรอบ จวบจนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้จากตัวตนและภูมิหลังของบรรพบุรุษแห่งสำนักปิงซวนผู้นั้นหลายคนเรียก ขานนางว่าเป็นนายหญิงแห่งปิงซวน บางคนบอกว่าชื่อของนางคืออวีนีฉางไม่มีใครรู้ว่านางแค่หายตัวไปหรือนางตายไปแล้วกันแน่ ข้าจำได้ว่าเหมือนว่าเจ้าจะเคยบอกว่าสำนักหยุนเซี่ยและสำนักปิงซวนมีความเกี่ยวข้องกันแล้วบรรพบุรุษของทั้งสองสำนักยังเป็นพี่น้องหรืออะไรกันสักอย่างนี่แหละใช่ไหม แล้วถ้าเป็นเช่นนั้นบรรพบุรุษของเจ้าไม่รู้ที่มาที่ไปของนางเลยงั้นเหรอ อย่าพูดถึงเลยเมื่อบรรพบุรุษของสำนักปิงซวนหายตัวไปบรรพบุรุษของพวกเราก็หายไปด้วยเหมือนกันแน่นอนไม่มีใครรู้ว่าท่านหายไปไหน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของบรรพบุรุษของทั้งสองสำนักไม่ว่าพวกท่านเกี่ยวข้องกันเช่นไรนั้นต่างไม่มีใครทราบถึงเรื่องนี้ ดวงจิตปิงซวนอันเยือกเย็น ดวงจิตเพลิงสุริยันที่แผดจ้าและบรรพบุรุษของทั้งสองสำนักต่างก็หายไปในเวลาไล่เลี่ยกันหลังจากนั้นมาพวกมันก็ถูกส่งต่อไป ต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นทำให้ประมุขของทั้งสองสำนักสามารถฟื้นฟูได้ทั้งหยินและหยาง เจ้าคิดว่าหากไม่ใช่เพราะ พวกท่านทั้งสองมีความเกี่ยวข้องกัน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองสำนักจะเกิดขึ้นได้ยังไง ยิ่งไปกว่านั้นสำนักหยุนเซียเคยมีชื่อเรียกว่า เหยียนหยางมาก่อน ต่อมาเมื่ออวีนีฉาง ปรากฏตัวบรรพบุรุษของข้าจึงเปลี่ยนจากสำนัก เหยียนหยางเป็นสำนักหยุนเซียจนถึงทุกวันนี้ หายตัวไปในเวลาไล่เลี่ยกันเช่นนั้น หากพวกท่านไม่ใช่พี่น้องที่รักใคร่กันมาก แล้วจะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรล่ะ จากที่ฟังเจ้าพูดมาก็พอจะสมเหตุสมผลอยู่บ้างแล้วนะ เดิมทีข้าคิดว่าข้ากับอวินนีฉางมีชะตากรรมร่วมกัน แต่พอได้ตรวจสอบและค้นหาประมุขสำนักหยุนเซี่ยอีกคน เรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกันยังไง กับข้ากันแน่ ประมุขคนแรกของพวกเจ้าคือใครกันเหรอ ไม่รู้สิ ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้มาต่อกัน เอ่อ ผมก็ไม่รู้เนาะว่าตอนต่อไปจะมาเมื่อไหร่ ก็น่าจะอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะนะ ก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ I am Nkob มังงะจีนแปลไทยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน
ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมทำ หรือว่าเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้ว แต่มีตอนอัปเดตมา ผมยังไม่รู้ เพื่อนๆก็ inbox เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ ผมจะรีบทำให้เลยนะครับ และก็ฝากเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ